สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ตีห้าสี่สิบนาทีเนาะ ชลิสาอัปเดต เอ่อ อัปเดตอันโทรศัพท์ใหม่เนาะ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดไหมทุกคน หาฟังก์ชันเล่นยากคักอะ อืม เว้าเรื่องโทรศัพท์แล้วเมื่อวานนี่ โอ้ คนละเสียหัวกับผัวข้อย <coughs> เลาไปหาโหลดเกมแหม โหลดเกมในอั่นบ้านสีฟ้านะทุกคน มันโหลดมาแล้วบัดนี้นี่ ไวรัสลง ไวรัสลงเครื่อง มันแก้บ่หายนะ แก้ตามที่แบบ อ่า เขาเจ้าบอกอะนะว่า กดตัวนั้นกดตัวนี้แล้วก็มันสิหายไป มันผัดบ่หายทุกคน มันก็เลยได้เอาไปร้านเขา ให้เขาล้างเครื่องให้เรา เขาล้างเครื่องให้เรา ล้างเบิดซุอันซุแนวซุอย่างที่เรามีเดะ แต่ว่าเขาสิเอาแต่ตั้งแต่รูป รูปไว้ กับ อ่า เบอร์โทรศัพท์ให้เราไว้ ให้เราได้ โอ้ เว้าจั่งใดล่ะ เอารูปกับเอาเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เราได้อยู่ อืม เว้าแบบเคลียร์ <laughs> นอนห้องก็ตื่นเนาะทุกคนเนาะ ตีห้ากว่าๆเข้างาน สิเว้าแบบบ่รู้เรื่องนิดหนึ่ง อัน คันเฮ็ดเองอยู่บ้านเนาะ ชลิสาบ่สามารถที่สิเอารูปไว้ได้แหม รูปที่เรามีนั่นนะ ก็สิเอาไว้ได้อยู่จะ ก็ย้ายจากเครื่องไปลงหม้องหนึ่งไว้แม่นบ่ เออ แล้วก็สิเซตระบบแบบแอปนั้นแอปนี้จำรหัสผ่านไว้ เขียนไว้นั่นนะจั่งสิล้าง อันนี้ผัวข้อยเลา เลาบ่ อั่น อิหยังเลย เลาไปบอกเขาว่าให้เฮ็ดให้เลา เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ซื่อซื่อน่ะ อืม มันแอปธนาคารที่อยู่ไทยน่ะ หายเบิดเลยอะ หายแล้วมัน มันก็เอากลับคืนมาบ่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้ละ รหัสความปลอดภัยแม่นบ่ที่เขาสิส่งมาเบอร์เราอิหยังจั่งซี้ มันบ่มี มันบ่ได้ ก็เลย เป็นอันว่าบ่ได้ใช้แอปธนาคารอยู่ไทยแล้วนะ กลับไปจั่งสิไปเฮ็ดเอาใหม่ได้ อืม ยาก คันเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ก็ต้องเอาเบอร์โทรศัพท์ไปธนาคารบอกเขาอิหยังซี้นะ ไอ้จอนก็จ่มให้ชลิสาว่า คือบ่ใช้เบอร์โทรนี้ไปใช้เบอร์โทรนั้นอิหยังซี้นะ เลาก็จ่มให้ชลิสา อืม บัดนี้นี่เลาก็สูนอยู่เบิดมื้อตั้งแต่มื้อวันศุกร์ตอนกลางคืนนะ มันก็วันเสาร์ก็มาเบิดมื้ออีก วันเสาร์แก้ให้ได้แล้วแป๊บหนึ่งมันก็กลับมาอีก มื้อวานนี้วันอาทิตย์เบิดมื้อเนาะ เอา เอา เอาเครื่องไปไว้ร้านโทรศัพท์นั่น ตั้งแต่แปดโมงกว่าเนาะ บ่ายโมงกว่าจั่งได้โทรศัพท์กลับมานะ อืม ข้อยละสูนว่าซั้น ลาวก็สูนวืดวืด แล้วลาวทุบโทรศัพท์น่ะทุกคน ลาวเอาโทรศัพท์โยนตั้งตั้งตั้ง ข้อยเลยเป็นประสาทนะ ข้อยเป็นประสาทไปเลยแหม ข้อยความเครียดข้อยขึ้นเลยนะว่า ลาวคือบ่ใจเย็นเย็น ได้โทรศัพท์มาแล้วมันก็ค่อยค่อยโหลดแม่นบ่ โหลดเอา อั่น แอปนั้นแอปนี้มาลงเครื่องแล้วก็ค่อยค่อยศึกษาแม่นบ่ เพราะว่ามันอัปเกรดเป็น อ่า เวอร์ชันใหม่นำนั่นนะทุกคน ของระบบ Android นะ อืม ข้อยละหัวสิปวดบัด ข้อยก็แฮ่งเครียดกับเรื่องงานข้อยอยู่ งานมันบ่ได้มีปัญหา แต่ว่าคนมันมีปัญหานะ อืม ข้อยก็ไปฟังผัวข้อยด่าอยู่เบิดมื้อ ข้อยละประสาทกินนะทุกคน อืม บัดมื้อนี้มาทำงานเนาะ ข้อยก็ โอ้ ข้อยบ่อยากเข้าไปข้างใน ข้อยบ่อยากไปได้ยินเรื่องแบบ เรื่องของคนตอแหลนะทุกคน เออ ข้อยก็สิพอรับได้อยู่ดอก เข้าไปก็ต้องได้เจอแม่นบ่ เออ แต่ว่าเวลาที่เราเลิกงานแล้วน่ะ เราบ่อยากไปได้ยินเรื่องแบบนี้น่ะทุกคน เขาก็โทรตามไปหลอกหลอนเราอยู่ อยู่บ้านอีกหั้นนะ ข้อยก็บอกเพิ่นแล้วเดะว่าอย่าโทรไป เพิ่นก็บอกว่าสิโทรคือเก่านั่นล่ะ เมื่อย ไป สู้ต่อจ้า เข้างานแล้ว ตีห้าห้าสิบแล้ว ไปก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สู้สู้